คลิปนี้จะพามาส่องคอมเมนต์ใต้คลิปภาพยนตร์สั้นของLISAในเพลง Dream กันค่ะ ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีคนขอให้เราเนี่ยรวบรวมคอมเมนต์มาอ่านให้ฟังอีก คลิปนี้นะคะจัดให้เลยค่ะ ขอบอกก่อนนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยเจอคอมเมนต์คนญี่ปุ่นเยอะมากๆค่ะ ติดท็อปเมนต์เยอะพอกับเกาหลีเลยนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยจะเห็นคอมเมนต์ภาษาอังกฤษซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ มีภาษาไทยบ้างแล้วก็มีเกาหลีบ้างปะปลายนะคะ แต่ครั้งนี้นี่คือเปิดตลาดญี่ปุ่นสุดๆค่ะ ต้องยกความดีความหล่อให้กับพี่เคนทาโร่นะคะ ลูกรักญี่ปุ่นของแท้ค่ะ ไม่รอช้านะคะ มาเริ่มกันด้วยคอมเมนต์แรกเลยค่ะ ฉันชอบพี่เคนทาโร่มาก พอได้ดูมิวสิกวิดีโอนี้รู้สึกแปลก เพราะไม่เกิดความรู้สึกหึงหวงLISAเลย กลับกันเหมือนได้ชมภาพยนตร์เรื่องหนึ่งมากกว่า LISAมักมีภาพลักษณ์กับเพลงจังหวะแรงๆ ดุดัน แต่ครั้งนี้เธอร้องในแบบนุ่มลึกได้อย่างไพเราะจับใจ และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ ตอนเช้าได้ยินในรายการทีวีว่าเคนทาโร่จะมาแสดงในมิวสิกวิดีโอของLISAก็เลยลองเปิดดูด้วยความอยากรู้ ตอนแรกฉันคิดว่าเรื่องราวน่าจะเป็นว่าแฟนของLISAเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนเคนทาโร่ชวนเธอออกไปขับรถเปลี่ยนบรรยากาศเท่านั้น แต่ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะมีโกศอัฐิ พอเข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไร น้ำตาก็ไหลพรากไม่หยุดเลย เพลงประกอบกับภาพสื่ออารมณ์ได้เศร้าจับใจ การแสดงของทั้งLISAและเคนทาโร่ยอดเยี่ยมจนเหมือนได้ดูภาพยนตร์เต็มเรื่อง ตามที่หลายคนได้พูดไว้จริงๆ เพิ่มเติมคือหลังจากนั้นฉันไปดูคลิป reaction ของคนอื่นๆ ก็ร้องไห้อีกรอบ การสูญเสียคนสำคัญมันเจ็บปวดเหลือเกิน แค่คิดถึงก็หยุดน้ำตาไม่ได้เลย และคอมเมนต์ต่อมานะคะ อุปมาเรื่องต้นไม้และทะเลสาบให้ความรู้สึกเหมือนเรื่องรักที่มีความผูกพันและซื่อสัตย์ต่อกัน ต้นไม้ให้ชีวิต ให้ความมั่นคง และให้ความงดงาม ส่วนทะเลสาบก็สะท้อนภาพของมันไว้ราวกับเก็บความงามนั้นไว้ตลอดกาล หากLISAเป็นดั่งต้นไม้ที่หยั่งรากมั่นคง เติบโตและแข็งแรง เคนทาโร่ก็คงเป็นดั่งทะเลสาบที่เฝ้าชื่นชม เคียงข้างและสะท้อนตัวตนของเธอเสมอ การที่เรื่องนี้ผูกกับปี สองพันสิบเก้า อาจสื่อถึงช่วงเวลาสำคัญของการเติบโต การเปลี่ยนแปลง หรือความสัมพันธ์ในชีวิตของเธอ ทำให้เพลงนี้กลายเป็นเหมือนบทกวีในฝันที่อุทิศให้กับใครสักคน ซึ่งเคยอยู่เคียงข้างเธอในเวลานั้น บรรยากาศเหนือจริงในมิวสิกวิดีโออาจเป็นตัวแทนของความทรงจำ นุ่มนวล ละมุนละไม แฝงความเศร้าหวานและขม หุยคอมเมนต์นี้เป็นอะไรที่ซึ้งกินใจมากค่ะทุกคน และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ตอนท้ายLISAเล่นฉากร้องไห้ด้วยการตัวสั่นทั้งร่าง มันกินใจยิ่งกว่าการถ่ายให้เห็นน้ำตาตรงๆซะอีก ทำเอาฉันร้องไห้หนักมากๆ น้ำตาไหลน้ำมูกไหลไม่หยุด เห็นบางคอมเมนต์นะคะในช่องทางโซเชียลต่างๆ คือบอกว่าทำไมLISAไม่ร้องไห้แรงกว่านี้นะคะ แบบกรีดร้องออกมาเลย คือต้องบอกก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีวิธีการแสดงออกถึงความเจ็บปวดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ คนเสียใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องร้องไห้โฮออกมาเสียงดังๆเสมอไปนะคะLISAเนี่ยชีทำแค่นี้ก็ทำให้คนเนี่ยอินจนร้องไห้ซึมมาสองวันติดแล้วค่ะ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ คุณปู่ของฉันจากไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา สองพันยี่สิบสี่ ตอนที่ได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรก โดยที่ยังไม่มีมิวสิกวิดีโอ ฉันร้องไห้อย่างหนัก พอคิดถึงท่านเหลือเกิน พอได้ดูมิวสิกวิดีโอนี้อีกครั้ง น้ำตาก็หยุดไม่อยู่ โดยเฉพาะฉากที่LISAกอดอัฐิไว้ แล้วร้องไห้ออกมา มันช่างตรงกับความรู้สึกของฉันอย่างลึกซึ้ง ไม่มีสักวันเดียวที่ฉันไม่คิดถึงและร้องไห้ให้ท่าน การไม่มีท่านอยู่มันเหมือนตกอยู่ในนรก มืดมิดไปหมด LISAถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม เหมือนเวลาที่คุณไม่อาจร้องไห้หรือยิ้มได้ แต่สุดท้ายก็พังทลายลงเมื่ออยู่เพียงลำพัง และคอมเมนต์ต่อมานะคะ เธอแสดงได้ดีเหลือเกิน ดีจนทำให้ฉันเนี่ยน้ำตาไหลออกมา ทั้งที่เธอเนี่ยเคยแสดงเพียงซีรีส์อเมริกันเรื่องเดียวเท่านั้น แต่กลับถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ อยากให้เธอลองไปชิมลางเล่นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของฮอลลีวูดดูสักครั้ง และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าหลายคนพูดถึงฉากทะเลสาบกับต้นไม้ช่วงท้าย เอ็ม วี กันเยอะมากๆ แต่ฉันอยากเล่าในมุมของฉากปั๊มน้ำมัน ฉากที่ทำให้ฉันน้ำตาคลอ เขาเป็นคนที่ขับรถพาเธอเดินทางเสมอมา เป็นคนที่แบกรับเธอไว้ตลอดทุกเส้นทาง พร้อมเผชิญทุกสิ่งในสูตรแข็งกระด้างและเคร่งขรึม จนมาถึงจุดหนึ่งของเส้นทาง เขารู้ว่าต่อจากนี้เขาไม่อาจขับให้เธอได้อีกแล้ว จึงยื่นกุญแจรถกับถังน้ำมันที่เติมเต็มไว้ให้เธอ เพื่อให้เธอได้ไปต่ออย่างสบาย แม้ไม่มีเขาอยู่ข้างๆ จากนั้นเขาก็เดินจากไปในชุดธรรมดาเรียบง่าย เหมือนกับตัวตนจริงของเขาในชีวิตประจำวัน จริงๆแล้วเนี่ยฉากปั๊มน้ำมันนะคะ มีคนตีความไว้ได้แบบหลายแบบมากๆค่ะ เรารู้สึกว่าแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ซึ้งกินใจไม่แพ้กันเลยนะคะ ต่อมาค่ะขออัปเดตบทสัมภาษณ์ทั้งคู่นะคะ ในรายการญี่ปุ่นกันหน่อยค่ะ LISA นะคะบอกว่าพี่เคนทาโร่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเก่งมากๆเลยค่ะ จะว่ายังไงดีนะ เรื่องการแลกเปลี่ยนอารมณ์ เขาทำได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วตัวหนูเองก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากพี่เขาด้วย รู้สึกดีมากๆค่ะ ถ้ามีโอกาสในอนาคตก็อยากจะร่วมงานกันอีกครั้งค่ะ ว้ายในอนาคตเท่ากับอะไรคะลิลลี่ ในส่วนของพี่เคนทาโร่นะคะ ก็ได้พูดถึงลิซ่าด้วยค่ะ เขาบอกว่าได้ร่วมงานกับลิซ่าเธอเป็นคนที่อบอุ่นและสดใสอยู่แล้ว ตอนไม่ออกกล้องก็ได้พูดคุยกันเยอะมากๆ เลยทำให้คลิปที่เห็นพวกเราสองคนนั้นได้รับผลตอบรับที่ดีครับ ก็ในช่วงค่ำนี้นะคะ หนุนก็มาอัปเดตข่าวลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ